อิหร่านยิงไฮเปอร์โซนิกเซจิลใส่เทลอาวีฟเตือนสหรัฐร่วมศึกจะย่อยยับพร้อมอิสราเอลวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร Flash bigwar ศึกอิสราเอลอิหร่านผ่านมาหลายวันแล้วนะคะวันที่หกย่างเข้าวันที่เจ็ดเกือบจะหนึ่งสัปดาห์แล้วค่ะอิหร่านยังไม่ยอมศิโรราบค่ะเนทันยาฮูทรัมป์ออกมาขู่ทุกวันล่าสุดสื่อมกันทั้ง ซี เอ็น เอ็น รอยเตอร์และรวมทั้งสื่อ บี บี ซี ของอังกฤษรายงานตรงกันว่าแหล่งข่าวจากทำเนียบขาวยืนยันว่าประธานาธิบดีทรัมป์อนุมัติแผนโจมตีอิหร่านแล้วรอกดปุ่มก็คือจะบอกว่าทรัมป์โอเคจะลุยอิหร่านแต่รอท่าทีแบบนี้มันหมายความว่าอะไรเขายังเน้นย้ำอีกนะคะว่าทรัมป์บอกว่าทรัมป์กำหนดเส้นตายให้กับอิหร่านแล้วสัปดาห์หน้าจะเป็นสัปดาห์ชี้ขาดในเรื่องนี้เอ๊ะแปลกไหมขู่ถึงขนาดว่าจะสังหารผู้นำสูงสุดอิหร่านแต่บอกว่าให้เวลาไปถึงสัปดาห์หน้าขีดเส้นตายทรัมป์บอกสื่ออีกแล้วบอกว่าอิหร่านจะส่งคนมาวอชิงตันเพื่อตกลงเรื่องยุติโครงการนิวเคลียร์มีรายงานอีกนะคะจากสื่อตะวันตกและในโซเชียลมีเดียว่าอิหร่านได้ส่งทีมเจรจาไปยังโอมานด้วยเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันแซ่ดเลยเรื่องนี้เช้าวันนี้เองรัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านนะคะอารักชีออกมาให้สัมภาษณ์สวนทันทีว่าไม่มีใครไปคุกเข่าที่ทำเนียบขาวและไม่มีใครไปโอมานข่าวที่ออกมา fake news ล้วนๆเห็นไหมคะสงครามข่าวสารในระหว่างสงครามฟังหูไว้หูแล้วก็ค่อยเช็คดูให้รอบด้านเราก็พยายามทำการบ้านดีที่สุดพูด fact ค่ะพูดข้อเท็จจริงไม่ได้พูดเรื่องข่าวลือที่หน้างานสนามรบอิสราเอลนะคะที่หน้างานของสนามรบอิสราเอลอิหร่านเมื่อคืนนี้กองทัพอิหร่านแจกขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกตัวใหม่มีพลังทำลายล้างสูงอีกตัวหนึ่งนะคะชื่อเซจิลหรือเซจิลถล่มเทลอาวีฟยับเยินซ้ำอีกโฆษกกองทัพอิหร่านหรือ ไอ อาร์ จี ซี นะคะออกมาประกาศแถลงข่าวว่าปฏิบัติการ True Promise สามรอบที่สิบสองเริ่มขึ้นด้วยการยิงขีปนาวุธเซจิลการโจมตีด้วยขีปนาวุธจะยืดเยื้อและมีประสิทธิผลเช่นเดียวกับเมื่อวานนี้เราได้โจมตีฐานทัพมอสซาดกองบัญชาการข่าวกรองทางทหารและฐานทัพอากาศของกองทัพอิสราเอลในดินแดนที่ถูกยึดครองประสบความสำเร็จทุกเป้าหมายก็คือเมื่อวานนี้จัดไปแล้วนะคะวันนี้จัดอีกล็อกเป้า เทลอาวีฟอีกแล้ว เซจิลเป็นขีปนาวุธพิสัยกลางแบบสองขั้นค่ะ เป็นขีปนาวุธประเภทจากพื้นสู่พื้น มีพิสัยยิงไกล สองพันสี่ร้อย กิโลเมตร ความเร็วมัคสิบสองถึงสิบสี่ ประมาณว่า สี่พันสามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เร็ววืดเลย ไอ อาร์ จี ซี แจกเซจิลไป สาม ลูกค่ะ จนถึงช่วงเวลาที่รายงานนี้แหละ ผลก็คือเทลอาวีฟจมกองเพลิงอีก สนามบินปิด มีการอพยพคนอิสราเอลนะคะ ทางบก คือไม่ใช่รัฐประกาศนะ เขาอพยพกันเอง ขึ้นรถ ทั้งรถบัส รถส่วนตัว เข้าทางจอร์แดน และมีการอพยพทางเรือโดย คนมีตังอะขึ้นเรือสำราญ คนกลางๆก็ขึ้นเรือโดยสาร ข้ามฝั่งไปไซปรัส ชุลมุนนะคะ ต้องไปดูที่โซเชียลมีเดีย หรือสื่อของอินโดนีเซียจะเห็นชัดเลย ต่างชาติเร่งอพยพกันใหญ่จากเมืองใหญ่อิสราเอลนะคะ โดยเฉพาะเทลอาวีฟ ทั้งรัสเซีย ทั้งเยอรมนี เห็นบอกว่าของรัสเซียเยอรมนีอพยพทางบกผ่านจอร์แดนจำนวนมาก จีน อินเดีย ปากีสถาน ก็อพยพค่ะ ทางอากาศเนี่ยไปไม่ได้ก็ไปกันทางบก แล้วก็ไปทางเรือบางส่วน นี่ก็เป็นเหตุหนึ่งที่ลิเบียไม่ยอมให้ขบวนรถทางบกที่จะมาช่วยปาเลสไตน์เนี่ย เข้าข้ามผ่านแดนไปอียิปต์ เพราะเขาไม่สามารถรับประกันความปลอดภัยเนื่องจากสถานการณ์ดุเดือดมาก นั่นก็คือกลุ่มเคลื่อนไหวรณรงค์ช่วยปาเลสไตน์ทางบกนะคะ ที่ขนกันมานะ ทั้ง activist ทั้งประชาชนเนี่ย เจ็ดพัน กว่าคน กลุ่ม activist เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย คน รถ สามร้อย คันนะคะ ต้องย้อนกลับ เพราะว่าลิเบียจับหัวหน้าทีม activist ไว้ สิบห้า คน เพื่อป้องกันไม่ให้ข้ามแดนอียิปต์ คือยังไม่ทันถึงอียิปต์อะถูก stuck แล้วเขาต้องยอม เพราะว่า ลิเบียบอกว่าไม่สามารถรับประกันความปลอดภัย ไม่ว่าลิเบียจะช่วยอิสราเอลหรือไม่ แต่เขาก็หวั่นเกรงว่าจะมีการเสียชีวิตของประชาชนเหล่านี้ เนื่องจากอิสราเอลประกาศจะใช้กำลังนะคะ ให้ทหารเตรียมพร้อมสกัดไม่ให้กลุ่มนี้เข้าประเทศ มาดูเรื่องเซจิลกัน ไอ อาร์ จี ซี แจกเซจิลไป สาม ลูกนะคะ ผลก็คือเทลอาวีฟจมกองเพลิงอย่างที่ว่า ข้อสังเกตนะคะ ทำไมอิหร่านดูเหมือนลดจำนวน missile ลง แต่ยิงแต่ละครั้งเนี่ยก็ได้ผลไม่ต่างกว่าที่เอามาเป็นกลุ่ม แต่ job แรกเนี่ยเป็นโดรน เป็นฝูง โดนสกัดบ้าง เข้าเป้ามั่ง job ที่สองเป็นขีปนาวุธรุ่นเก่านะคะ ในเขาเรียกว่ารุ่นสามที่ค้างอยู่ในสต็อก ต้องมาเป็นฝูงเลย ยี่สิบ สามสิบ job แรกเนี่ยขีปนาวุธรุ่นเก่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูก พอวันที่สาม วันที่สี่ ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกมา ยี่สิบ สามสิบ ลูก เพราะว่าเป็นการทำลายระบบป้องกันทางอากาศของอิสราเอล ตอนนี้รามือแล้ว เจ๊งบงเยอะแล้ว ทั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลที่ Iron Dome Arrow Sling David's Sling และรวมถึงระบบป้องกันภัยทางอากาศราคาแพงชื่อดังของสหรัฐอย่างทาร์ดเอาไม่อยู่แล้วเลยจัดของใหญ่ของดีอย่างเซจิลมาให้เมื่อคืนนี้วันนี้รวมกันสามลูกแล้ว ในสื่อของอาหรับนักวิเคราะห์ฝั่งอาหรับมองว่าการที่อิหร่านทำแบบนี้นอกจากทำเป็นขั้นตอนอย่างดีแล้ว ขีปนาวุธตัวล่าสุดน่ะเซจิลไกลมากไกลถึง สองพันสี่ร้อย กิโลเมตร ซึ่งสามารถยิงไปถึงฐานทัพสหรัฐและอังกฤษ ไม่ใช่แค่ไซปรัสนะคะ ดิเอโก กราเซีย ก็ไม่เว้น อายาตอลลาห์ คามาเนอีผู้นำสูงสุดอิหร่านให้สัมภาษณ์ไม่กลัวเลยและเมินคำขู่ของสหรัฐที่จะสังหาร อิสราเอลก็ขู่จะสังหาร ในโซเชียลมีเดียก็คาดกันว่า หลบแล้วมั้ง ย้ายที่แล้วมั้ง อพยพ เอ่อ ลี้ภัยแล้วมั้ง เหล่านี้เป็นต้น แต่ทุกเช้าเมื่อวานนี้วันนี้ยังคงให้สัมภาษณ์ ยืนยันว่าหากอเมริกาเข้าสู่เวทีทางการทหารสู้รบกับอิหร่านช่วยอิสราเอลแล้วก็จะต้องประสบกับความสูญเสียที่ไม่สามารถแก้ไขได้ วันนี้ผู้นำสูงสุดอิหร่านคาเมเนอีเตือนถึงสหรัฐนะคะ ไม่ได้เตือนเรื่องจะโจมตีฐานทัพนะ อันนั้นแม่ทัพของ ไอ อาร์ จี ซี เตือน แต่คาเมเนอีเตือนรวมเลยว่าถ้าสหรัฐเข้าสู่สนามรบรบกับอิหร่านจะสูญเสียอย่างไม่อาจประเมินได้ ประกาศอีกว่านับแต่นี้คือการลงโทษอิสราเอล ชดเชยชดใช้ที่สังหารวีรบุรุษผู้พลีชีพและประชาชนอิหร่าน พร้อมยังเน้นย้ำอีกว่าประชาชนชาวอิหร่านได้พิสูจน์แล้วว่าพวกเขานั้นไม่ขี้ขลาดและเมื่อเผชิญหน้ากับภัยคุกคามไม่ย่อท้อซ้ำยังมีความเด็ดเดี่ยวในการต่อต้านการยอมจำนน ประชาชนอิหร่านออกมาชุมนุมแสดงพลังนะคะ สนับสนุนผู้นำสูงสุดกลางกรุงเตหะราน พร้อมยังเรียกร้องให้ตอบโต้อิสราเอลอย่างถึงที่สุด ส่วนคำพูดขู่ของเนทันยาฮูและคำเตือนให้อพยพค่ะ ภาพรวมก็คือศึกอิสราเอลอิหร่านกำลังยกระดับสู่การต่อสู้ระหว่างอิหร่านกับพันธมิตรปะทะกับสหรัฐอิสราเอลนาโตใช่หรือไม่ เดิมพันก็คือสหรัฐแพ้จะต้องถอนตัวออกจากตะวันออกกลาง อิหร่านแพ้ดุลกำลังของโลกสองขั้วฝ่ายมหาอำนาจเดียวและฝ่ายมหาอำนาจหลายขั้วจะเปลี่ยนแปลง